นี่ค่ะในเวลาที่เนื้อหมูแพงนะคะเนื้อหมูแพงเขาก็ซื้อมาประมาณเนี่ยค่ะแม่บ้านจะซื้อมาเห็นไหมเนื้อหมูสวยๆเลยค่ะเราก็เอามาหั่นเองค่ะเอามาหั่น ประมาณเนี่ยค่ะตามใจค่ะอยากได้ชิ้นหนาหรือชิ้นบางก็ตามใจ แม่บ้านเนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่เลยเนื้อหมูสวยๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเนื้อนะคะแล้วก็ปลาแม่บ้านก็จะ นี่ก็จะเอาใส่ถุงไว้ถ้าหนึ่งสองตัวหนึ่งสองครั้งเนาะค่ะสเต็กก็กุก นะคะเนี่ยเดี๋ยวแม่บ้านก็สไลด์นะคะวิธีเก็บอาหารซื้อมาแท่งหนึ่งเนี่ยว่าได้กินได้เป็นหลายครั้งเลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านขอตัวสไลด์แป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ ซื้อมาแบบนี้หั่นเองค่ะ ได้เยอะ เอาซื้อมาหั่นเองได้เยอะนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม หั่นตามใจชอบค่ะอยากได้ชิ้นหนาก็หั่นหนาอยากได้ชิ้นใหญ่ก็หั่นใหญ่นะคะ ต้องการชิ้นบางก็หั่นบางแต่แม่บ้านชอบประมาณเนี้ยค่ะแม่บ้านจะหั่นประมาณเนี้ยแม่บ้านจะซื้อหมูมาประมาณนี้ประจำค่ะซื้อมาแล้วก็มาหั่นเองค่ะ เราซื้อมาหั่นเองถูกกว่าค่ะ ถูกถ้าเราซื้อที่เขาหั่นมาแล้วนะคะ 3-4 ชิ้นก็5 เหรียญ6 เหรียญแล้วใช่ไหมคะอันนี้เขา แท่งยาวๆเนี่ยแม่บ้านซื้อมาได้แค่10กว่าเหรียญเอง16 เหรียญเองค่ะ16 เหรียญ17 เหรียญประมาณนี้ นี่แม่บ้านก็เอามาหั่นตามใจเลยค่ะตามใจคนกินเลยค่ะเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะสวยๆแล้วก็เอามาหั่นค่ะ แม่บ้านก็นี่เลยค่ะวิธีหั่นหมูเก็บได้กินนานนะคะเนี่ยของแม่บ้านนะคะ จะเอาทำหมูแดดเดียวจะลาบหมู จะผัดหมู นี่ เห็นไหม ในเวลาที่หมูแพงเนาะค่ะเนาะ แม่บ้านจะ ครอบครัวของแม่บ้านจะซื้อหมูมาประมาณนี้ประจำค่ะซื้อมาแล้วก็มาหั่นเอง ทั้งหมดนี่แค่10กว่าเหรียญ16 เหรียญเองเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะ หมู16 เหรียญ เนื้อสวยๆเลยค่ะเห็นไหม แม่บ้าน ชอบหั่นบางๆขนาดนี้ค่ะเวลาเราจะเอาออกมาทำเป็นอาหารเอามาประกอบเป็นอาหารจะละลายน้ำแข็งได้ง่าย หั่นใหญ่ไปก็ ทอดบ่ค่อยแซ่บแม่บ้านว่านะเนี่ยแม่บ้านชอบหั่นประมาณเนี้ย
Where you got all the books?
มีดคมๆ นี่ค่ะหั่นเรียบร้อยค่ะ ก็ได้ประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะจัดใส่ถุงเฉพาะเสิร์ฟครั้งหนึ่งกี่ชิ้นเนาะค่ะแม่บ้านก็จะแพ็คใส่ถุงเลยค่ะ มาดูแม่บ้านแพ็คใส่ถุงนะคะ วิธีเก็บหมูให้กินได้นานๆ แล้วก็ซื้อมาเป็นแท่งได้เยอะมากกว่าที่เขาซื้อที่เขาสไลด์มาเนาะค่ะ เห็นไหมไอเดียแบบนี้แม่บ้านชอบค่ะ ได้เยอะเลยทีนี้เห็นไหม อ่ะเนี่ยค่ะ มาแพ็คกันค่ะ แม่บ้านก็เอาใส่ลงไปประมาณเนี้ยค่ะ ครั้งหนึ่งแม่บ้านกุกแค่3ชิ้นนะคะ แม่บ้านก็จะแพ็คใส่ถุง3ชิ้นค่ะ เนี่ยประมาณเนี่ยค่ะ แม่บ้านก็แพ็ค ไล่ลมออกแล้วก็ปิดเนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหม นี่ประมาณเนี่ย บ้านก็แพ็คให้เรียบร้อยนะคะ แม่บ้านขอแพ็คให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ถุงซิปล็อก ถ้ามีเครื่องดูดแอร์ มีเครื่องดูดแอร์ก็ใส่เครื่องดูดแพ็คก็ได้ค่ะ แต่แม่บ้าน เนี่ยค่ะ ประมาณเนี่ย เราก็ไล่ลมออกให้หมด ประมาณเนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอแพ็คให้เรียบร้อยแป๊บนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่แพ็คเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณเนี่ยแม่บ้านก็ใส่ถุงไปเลยค่ะ นี่ประมาณเนี่ย ใส่ถุง
Mm.
ถุงซิปล็อกนะคะสำหรับใส่แช่แข็งนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นไหม
Oh, how dare you trying to catch me?
สวยเลยทีเดียวเนี่ย
You
นี่แหละค่ะวิธีเก็บเนื้อเก็บอาหารช้อปปิ้งอาทิตย์ละครั้งก็จะประมาณเนี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ
You trying to
เนี่ย ประมาณเนี้ยค่ะ
Where's the
เก็บได้นานค่ะ
You're silly me.
เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดก็ได้10กว่าถุงนะคะ นี่ค่ะแพ็คเรียบร้อยก็เอาแช่แข็งได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ให้กับแม่บ้าน in USA พ้อกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เป็นจังไดมั่งเนาะวิธีเก็บอาหารกักตุนอาหารซื้อหมู ยังไง ได้เยอะราคาถูก16เหรียญได้กินตั้ง10ครั้ง บาย ไปแล้ว